สวัสดีครับพี่น้องกับช่องออนไลน์และเพื่อน OFFlCAL มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ
อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ครับมาหอดหมองทำการแสดงแล้ววันนี้ ว่างเปล่าครับวันนี้
โอ้โห
ว่างเปล่าเลยนะครับ
สุดยอดครับ โอ้
เอา
อีแม่ FC เพิ่นคือมานั่งถ่าแต่เว้นเด้
เขามาขายของหาม
โอ้ติบ่แม่น
คุณคุณไปจอดคุณจะไปจอดไกลคนไหน
อือโอ้
อ๋อ
ด่ากันแล้วเด้พ่อว่าไงคู่เนี่ยมาฮอดจอดถึงครับพี่น้องครับ
จอดยังไงครับพี่น้องครับเบรกดิดึงเบรกมือนะ
บ่ดึงออก
ไม่ต้องเฝ้าดอกได้ท่าอยู่ดอกคลิปมันไม่รอดใช่ไหมเนี่ย
มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องครับหน้างานของวันนี้นะครับผมอยู่นครสวรรค์นะครับ อยู่อำเภอตาคลี
ไปแล้วเอาซุ่มอื่นพาไปใส่หมดพอดีไปใส่ไปกลับรถคุณบอก
อาพี่น้อง ขอบคุณเจ้าภาพนะครับ พี่น้องครับก่อนอื่นก่อนไก่นี่ครับ
ตัว
อืมบ่ว่าสิเป็นหัวหมู
อืมทำมาหากิน
นี่เลยครับ
สาธุ
นี่ครับแม่เจ้าภาพนะครับนี่ครับ
อ่า
อืม
ลูกช้างลูกหมาทำมาหากินให้เฮงเฮงรวยรวยปัง
ครับ
สาธุสาธุ
ปังๆเลยนะ
คืนนี้คิดว่า
อะเขาจัด
จัดนะจัดเป็นวิกเฉยๆเนาะ
จัดวิก
ค่าบัตรเท่าไหร่คืนนี้ร้อยยี่สิบโอ้ ค่าบัตรร้อยยี่สิบ
หน้างานร้อยซาวนะครับ
อ๋อถูกปานซื้อก๋วยเตี๋ยว
ร้อยซาวกับร้อยยี่สิบแล้วก็ร้อยยี่สิบ
อ่า
นี่ของเจ้าอะ
แฟนคลับทางนี้เขา
สวัสดีครับอ่าอาจารย์เงาะโอ้เต้าเงาะโอ้อาจารย์เงาะนี่ผัวอาจารย์เด่นเพชร
หมอลำไหม ก็มีอยู่นะ ไม่ใช่ว่า
คือว่าจั่งซั้น
อย่างเดียว
เอ้าก็อีหลีตัวโอ้โหจักได้ดิ
บ่
โอ้โหจักได้ดิ
บ่จัก
ตายแล้ว คนเฮ็ด
เอ้อไปหาซื้อ KFC มาซิบ่
คนเฮ็ดผลงานเพลงเนี่ยอะไรยายปออะไร
เมื่อเธอพอ ฉันจะรอ
กับกับฉันแค่เหงากับเราแค่เอียงนี่แหละแม่แม่ลุงร้องอยู่
อิหยังเกาะ
โซนนี้ FC ทางตาคี อะไรนะสิงห์บุรีโซนนี้เนาะ
ลพบุรี
ลพบุรีอีกเออ
ตรงนี้อยู่กลาง
อันนี้อยู่ center ตรงกลาง
ใช่ใช่
คาดว่า
อยู่
เขตติดต่อลพบุรี
ลบบุรีเนาะ
เพชรบุรีชัยนาท
ดีไม่ดีมาจากอยุธยาอีก
ของข้าวของหวาน
ใช่
ต่อเขต
โรจนะ
ต่อของจังหวัด
มันจะเป็นเขตติดต่อของนครสวรรค์กับลพบุรีไง
ครับ นี่แหละครับ
ลพบุรีสิงห์บุรี
จากใจผู้จัดวางไว้ว่าหมื่นคนสถานที่ตรงนี้
ก็
ผมมาหลายๆคนนั้น
ฮะ
คนมาหลายคนนั้น
เริ่มกี่โมงเลิกกี่โมงคะแม่
ก็อยาก เก้าโมงยี่สิบเก้า
ฮึ
จะจะไหว้เนี่ย
อ๋อไหวไหว
ว่า
เดี๋ยวให้เจ้าภาพ
แม่สว่างไหม
ก็แจ้งครับ
สอดแจ้งเหรอคิววางไว้ว่าสอดแจ้งเนาะ
ใบอนุญาตแจ้งครับ
โอ้
ใบอนุญาตให้ถึงแจ้งเลย
สว่างครับ
วันนี้ใบอนุญาตความสุดยอด
เพราะงั้นก็บ่ได้รบกวนผู้ใดแล้วตอนนี้
สอดแจ้งครับ พรุ่งนี้สามร้อยสามร้อยกว่าโล
บอครับสองร้อยเจ็ดสิบหกโลครับสองร้อยเจ็ดสิบหกกิโล
ฮะ โอ้สองร้อยเจ็ดสิบหกโอ้ก็โอเคอยู่ได้เนี่ย
ไม่ไกลนี่
ใครแน่ก็มือสามร้อยหกสิบกว่า
อีพวกพวกกะเซขาลีบลงลีบลงเลยมื้อนั้น
อ่า เตะปากคนไหนเนี่ย
สำหรับ สำหรับอันเอ่อน้องๆแดนเซอร์
กูขารีบแต่ว่ามึงหัวรีบลงรีบลง
แปลก
ฮะ
หัวย้องอีกต่างหาก
ผู้ใดที่บ่บ่มีหยังกินก็ให้ซื้อไว้เด้อพี่น้อง
หัวย้องต่างหากผมผมหยิกไหม
ไม่เป็นไรหรอก ตรงอื่นรีบมาให้ใจให้ให้ท้องมันพองพอง
เออเออ
เป็นหนังตะลุง
ขารีบแต่ว่า
อ่า
ท้องมันไม่รีบอ่ะ
อ่าอ่าใช่
มันกินอิ่มนอนอุ่นอ่ะ
เออใช่
ไม่ใช่ว่าไม่ได้นอนคอแต่โทรศัพท์
เดี๋ยวเดี๋ยว
กระเป๋าตรงตรงๆ
กินอิ่มแล้วหรือ
กินอิ่มนอนอุ่นมันวะ
กระเป๋ากระเป๋าตรงตรงๆ
คนๆมันวะ
เออคุณคุณแล้วอัน
กระเป๋าตรงตรง
อันเพิ่น
กระเป๋าก็ตุงอ่ะ
ปีนี้บอสก็ออกรถบัสให้ตั้งสี่คันติดแอร์ทุกคัน
เออ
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 บัดที่นี่อันเพิ่นมาจังได
อีเบอร์อีเบอร์
หรือว่าแล้วแล้ว
รถก็หัว
บ่แม่นแล้วแล้วว่าไปจั่งซี้
แต่ว่ารถคัน แต่ว่ารถที่ข่อยขี่เลยไหม
เออ
มัน
แอร์พังทุกครั้งเลยพุ่นน่ะ
เออกินอิ่มนอนอุ่นเนาะโอ้
แล้วเราก็จะไปวัดครับ
เออ
ได้ยิน
เอา
กิน
คำนี้แหละคนกิ้งลูก
เดี๋ยวแม่เราไหวเสร็จ
ครับ
ๆที่นี่
บ่จ้องว่าหัวหมู
ถ้าถ้าถ้า
ฮะ
ผมกินของเซ่นไหว้บ่ได้
ที่นี่หลวงพ่อพรหมนะ
ครับ
ไปไหว้หลวงพ่อพรหมดูก็ได้
ฝั่งตรงข้ามเหรอ
วัดจะวัด
ทางเขาทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ
วัดช่องแพ
อ๋อวัดชุมแพอ๋อหลวงพ่อ
หลวงพ่อพรหมแบบว่า ศักดิ์สิทธิ์จ้ะ
ครับ อ๋อ
อันนี้อันนี้คือวัดหัวเขา แต่วัดหลวงพ่อพรหมฝั่งฝั่งเขาทางนู้นวัดช่องแพ
ไปแล้วใช่ไหม
ตรงไหนครับ
วัดดีให้ไปนอนฝั่งนู้นเนาะ
ครับ
เออเมื่อวานนี่เห็นอันไดมอนด์มานอนนั่นแม่นบ่
ที่ศูนย์ดำรงธรรมอ่าครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
อีบ่บ่น่าเชื่อว่าน้องไดมอนด์จะมานอนนาน
เออเดี๋ยวไหว้
เอาเดี๋ยวบ่เคยเห็นเนาะเพิ่นเธอนั่งมานั่งเล่นนำบักเด้อ
เฮ้ยบังงอมานี่
อืม
เร็วๆแม่แล้วมาหาตัว
โอ้เยอะดิพระเอกหลายตัว
งอมานี่ เออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออ นี่เอาไปเป็นลูกเขยหน่อย
แม่ยกเนี่ย
นี่แหละครับ
ทีมเนี้ยแม่ยกมาจากตอนเช้ารอบเช้า
อ๋อไม่ยกตอนเช้ามาหาพระเอกหมอลำใช่ไหมนี่แหละครับพระเอกหมอลำ
รอบเช้า เออ
นี่คนนี้เลย
เรียกยังครับเรียกยัง
ฮะ
ลำเรียงไหน
เงาะเกี้ยวสาว
เจ้าสาว
กินมาทันได้
พระเอกเงาะเกี้ยวสาวนี่คนนี้
อ่า
ตอนนี้ยังไม่ถอดรูป
ยังยัง
เดี๋ยวรอขึ้นเวทีเขาจะถอดรูปให้อ่า
เดี๋ยวขึ้นเวทีอ่ะ เอ๊ะคนนี้คนเมื่อเช้านี้เปล่าไง
ใช่
คนใช่คนเมื่อเช้านี้หรือเปล่าไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวแม่รอดูตอนเขาขึ้นเวทีเขาจะถอดรูปออก
ไม่ใช่ ถ้าขึ้นเวทีอ่ะแม่ก็จะไปไปส่องอ่ะเอ๊ะใช่คนเมื่อเช้าหรือ
คนคิงลูก
ครับ
เปล่าไง
อันนี้อันนี้เขามาแบบเงาะเงาะยังไม่ถอดรูป เดี๋ยวพอเขาขึ้นเวทีปุ๊บ
อันนี้อันนี้ ขนาดบ้านเนี่ยถอดได้ขขย้อนสิ
มาในร่างงอกปลาก่อนสิ
ใช่มาในร่างเงาะป่าก่อนพอขึ้นเวทีปุ๊บเมื่อลีลาเขาจะออกถอดรูปทันที
ถอดอีก คนคิงลูกครับ คนคี แต่มันยังไปไกลๆมันสิได้คนหลายๆ
เออรอเกี้ยว นางเอกเวทีพรุ่งนี้เลยเออ
เออ เยอะๆไปอีกเออปฏิไทยอันหน้าหน้าปก
เอาคนเอาคนละ action เด้อ
อาจะเอา action ไหนแล้วมาตรงนี้มาใกล้ๆแม่นี่มา
แต่ถ้าแม่แต่แต่ถ้า
เออมามามานี่นี่นี่
อย่างอุ๋งอิงอย่างเงี้ย
เฮ็ดเป็นใช่ป่ะ
แม่ต้องมาตอนเย็น
ไม่คักจังวะ
บ่ผ่านได้นี่บ่ผ่านได้นี่
เออ
เออตอนเย็นมาใหม่เด้อมาเจอนางเอกอุ๋งอิงคราวนี้
แต่ว่า แต่ว่าทางนี้มันคือเว้าเว้าบ้านเฮาได้เอาตากีน้
ได
ครสวรรค์
คนนู้นนะ
เออร้อยเอ็ด้
โอ นี่คนร้อยเอ็ด
อันนี้ก็เคยร้อยเอ็ดสะพ้ายร้อยเอ็ด
คนร้อยเอ็ด
เดี๋ยว
ไปร้อยเอ็ด
อีแม่อีแม่คนไหนอยู่ร้อยเอ็ด
เคยร้อยเอ็ด ผลทองผลทอง
อยู่อำเภอหยังแม่อำเภอหยัง
ผลทอง
บักลาก็อยู่ร้อยเอ็ดเด้
เออปากกาก็อยู่ร้อยเอ็ด
มีอยู่ใกล้บ้านผมเลย
ผลทอง
โพโพนทองไม่ว่าดี โพไซเอาอยู่บ้านไหนเอา
เออ
ผมอยู่อำเภอจตุ
เออจะตุไปอยู่
คนละโซน แม่แม่บ้านป้อง
บ้านป้องพลท้อง
บ้านบ่
โอ้ยอันตำบลอันเอียงก็คือ
อีเกิง
โพสีสว่าง
โอ้อยู่ใกล้ๆบ้านอุ้มเมาทางอันโคกโคกสีดาทางอันอันนั้นไปเนาะ
เออนั่นแหละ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 
โอ้คนใกล้บ้านแต่ของเนี่ยนะ
อีหลีเนี่ย
โอ้ย
ไม่
F
เหรอ
ต้องกลัวไม่มีเพื่อน ไม่มีหมู่
F แสดงว่านี่เป็น FC พระเอกนี่
อันนี้ อันนี้ หาดสามารถ หาดสามารถ
โอ้อาจสามารถร้อยเอ็ดอีก
เออ
เอาอีแม่ก็อยู่อาสามัดนะ
เออหนองหมื่น
ผม
จักก็บอกอาสามารถนั่น
พันหนองหมื่นพัน
หูจักอาสามารถ
อยู่ไสเอา
อาสามารถ
อืมอาจจะสามารถ
โอ้ยกี่ไรโอ้ยจักก่อนมาเถอะของเป็นคนละเอ็ดจังไดเนี่ยคนละเอ็ดปลอมนั่น
หูจักมันอยู่ไกลๆครับ
เดี๋ยววันหนึ่งครับ
อยู่ไกลไสเอา
ครับมาเอารถอันนี้ยี่ห้อหยังรถอันนี้ยี่ห้อหยังมันว่าไงวะ
ว่า
เอสโซมันว่าไง
คืออะไรกันไหนโ
นั่น
โอ
รถไอ้รถ
้ ย
เจ้านี่แหละมันว่ายี่ห้อเอสโซมันว่าเป็นยังไงว่าเอสโซเด้ตัวเอสเอสโซมันว่าวันนี้พอถามมาปั๊มปั๊มบางจากเนาะปั๊มอิหยังนี่ปั๊มไม่โพมันว่าแล้วมันหูจักปั๊มเพิ่นอีหลีคือบ่วะ
โอ้เป็นคนละเอียดแต่ว่าบ่รู้จัก้ว่าแถวๆว่า
โอ
บ่แม่นใบพัวใบบัวบก
จะบัดนี้ ตาย
ใบบัวบกเออ
อากาศร้อน
ปั๊มใบบัวบกมันว่า
เอาขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับ
ฟ้าตัวสิ
ขอบสำหรับคลิปนี้สำเนียงคลิปหน้าพอกันไหมครับ